น้ำที่นำมาใช้ในการทดลองในการหาประสิทธิภาพของสิ่งประดิษฐ์นะคะ ทั้งหมด 4 ประเภทก็คือ 1. น้ำล้างจาน 2. น้ำผสมยาฆ่าแมลง 3. น้ำล้างอาหารบูดเน่า 4 ก็คือน้ำทั้ง 3 ประเภท มารวมกันค่ะ ขั้นตอนแรก 1. จะนำน้ำตัวอย่างทั้ง 4 ชนิดมาหาค่า pH และค่า ppm ก่อนการทดลองและจดบันทึก 2. นำวัสดุกรองที่เตรียมไว้ใส่ที่บรรจุวัสดุกรอง ซึ่งจะประกอบไปด้วย 1. ถ่าน มีคุณสมบัติในการดูดซับกลิ่น 2. หินกรวด มีคุณสมบัติกรองสารแขวนลอย 3. ทราย มีคุณสมบัติกรองให้น้ำใส และ 4. ขุยมะพร้าว มีคุณสมบัติดูดซับโลหะหนักในน้ำและไขมัน เริ่มการทดลอง 1. เราจะนำน้ำมาผ่านเครื่องกรอง โดยน้ำจะผ่านขุยมะพร้าวเป็นลำดับแรก 2. น้ำจะไหลมาสู่หินกรวดถ่านและทรายละเอียด 3. จากนั้นน้ำจะล้นออกมาสู่ที่ดักตะกอน และเมื่อถึงจุดที่กำหนดเอาไว้จะไหลออกมาสู่หลอดไฟ UV 4. และเมื่อน้ำถึงเซ็นเซอร์วัดระดับน้ำ เซ็นเซอร์ก็จะสั่งให้คิดไบต์ทำงาน ไปเปิดตัวหลอดไฟ UV เพื่อฆ่าเชื้อโรค เป็นขั้นตอนสุดท้ายของการทำงานของชุดอุปกรณ์บำบัดน้ำเสียในครัว โดยแสง UV อัตโนมัติ และเราจะนำน้ำที่ผ่านการกรองมาหาค่า pH และค่า ppm และจดบันทึกการทดลอง